วันนี้เรามีอาหารชั้นสูงนะคะ ไข่มดแดง เนี่ยหามาเมื่อเช้านะคะ เบิ่ง คนหาไข่มดแดงนะคะนี่ หมดกัดเบิดค่ะ ได้ไข่มดแดงสวยงามมาก
สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอ้วนได้ไข่มดแดงมางามงามงามพี่น้องเอ้ยในบางทีละจอจอยายอ้วนจนว่า ผู้ส้มเอ้ยหากินก็ลำบากคือกันเด้อบ่คิดว่าอันสิได้ไปหามดแดงดอกจ้าพอดีว่าอากาศสีลมๆแน่ สีหนาวๆเบิ่งสิไปอันทางมดแดงก็น่าก็เลยว่า ก็เลยได้มานี่ล่ะจ้า มื้อนี้ยายอ้วนสิมาก้อยไข่มดแดงเด้อจ้า วิธีเฮ็ด มี หอมใหญ่ผักหอมเป้ มีกระเทียม มีพริก
หอม
มีสุกอย่างนี่นั่นนี่ มีเบิดทุกแนว อืมปรุงเด้อบัดนี้เด้อจ้า
ไข่มดแดงหามาเมื่อเช้า
มันก็สิใส่เครื่อง
ใส่อะไรบ้าง ใส่ผงชูรสเยอะๆ
ใส่ชูรส ข้าวคั่ว
อ่า ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะอุ้ยเป็นตาแซ่บแฮงเด้อ
เออ ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่
อันนี้ใส่สุดท้ายนะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึง
เออ
แล้วแต่สูตรไผมัก
อืมใส่ลงไปนี่ก่อนเอาตัวนั้นมา
อืม
ตัวนี้หอมกว่า เอาปลาแดกตัวนี้น้ำ อืมอย่าปิดยากเลยแตกนี่ อืมเยอะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย
โอ้
ปรุงเครื่อง โอ้ยปิดไปอยู่
วันนี้เราจะกินเมนูอาหารชั้นสูงกันนะคะ คุณผู้ชม ไปหามาเมื่อเช้าค่ะ ไม่ได้ตั้งใจไปหาไข่มดแดงกัน <laughs> ไปเก็บบักม่วงมัน ก็เลยเห็นมดแดงก็เลยพากันสอยกับแม่ ก็พากัน
อืมชิมมันก่อน
เนี่ยไข่มดแดง
อืม อร่อย อร่อย ใช่แล้ว อร่อยมากเลย อร่อย อร่อย พอดีป่ะ เสร็จแล้วจ้า ดูสิ สวยสวย
นี่ค่ะ ยำก้อยไข่มดแดง
ของยายอ้วน
ไปกินนำกันเด้อจ้า โอเคค่ะ
อืม สวัสดีจ้า